เป็นจุดชมวิวเมืองที่สูงที่สุดที่พัทยาด้วยนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทค่ะ มันเร็วเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่ได้จะช้าเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ยืนเหรอคะ ไม่กล้าโบว่านี้โบไม่น่าจะเล่นได้นะเนี่ย ดูมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
สู้ๆครับ
บ๊ายบาย แล้วก็ความพิเศษของชั้น ห้าสิบสอง นะเพื่อนๆ จะเป็นหอคอยที่แบบหมุนได้อะมันทำให้เราเห็นวิวพัทยาเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ วิวหลักล้านอะไรอย่างนี้เลยนะ ทานข้าวอยู่บนหอคอยสูงๆก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่รู้เป็นไรนะ บุฟเฟ่ต์นานาชาติทีไรอะต้องสั่งทุกทีเลยนะคะ จะเห็นเป็นสวนน้ำนะ บรรยากาศดีมาก ห้าสิบ บาทนี่คุ้มเลยนะคะ ทุกคนที่นี่แบบมีความสุขมากๆเลยแบบไม่กลัวร้อนเลยนะคะโซนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเด็กๆนะคะ ทุกคนแต่จริงๆผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ห้ามส่องกล้องไปยังดวงอาทิตย์นะ เออ ไม่ได้นะ เดี๋ยวแตกนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ โบอยู่ที่พัทยานะคะ โบกำลังจะขึ้นไปที่หอคอยที่สูงที่สุดที่พัทยานะคะ และเป็นจุดชมวิวเมืองที่สูงที่สุดที่พัทยาด้วยนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทค่ะ ที่นี่นะคะทุกคนมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆเลยนะคะ จุดแรกที่โบจะพาไปนะ เป็นหอคอยที่หมุนได้ที่สามารถชมวิวพัทยาได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เราไปเริ่มที่หอคอยกันก่อนเพราะว่าก็เป็นไฮไลท์นะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดแต่ละที่นะคะ เดี๋ยวโบพาไปนะคะ อาหารตรงนี้เขาก็มีเยอะเลยนะคะ ก็มีสปาเกตตี้นะ แล้วก็มีแบบอาหารไทยต่างๆนะคะ ก็มาเลือกดูกันได้นะคะ ของหวานตรงนี้เพียบเลยนะคะ พวกสลัดอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะทุกคนก็แบบรองรับผู้ที่ทานผักด้วยนะ เอาเส้นเล็กค่ะพี่ โอเค อันนี้มีแบบหมูสับหมูชิ้นอะไรไหมคะ มากินบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะทุกคน อย่าลืมก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่รู้เป็นไรนะ บุฟเฟ่ต์นานาชาติทีไรอะต้องสั่งทุกทีเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้โบอยู่ที่ชั้น ห้าสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะคะ ชั้น ห้าสิบสอง เนี่ยก็จะเป็นชั้นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะ โบก็ตักอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อาหารนะเมื่อกี้โบก็ insert คลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่ต์ตอนเที่ยงนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ทานซีฟู้ดนะ ซีฟู้ดจะมีตอนเย็น แต่ว่าเขาก็แถมเครื่องเล่นให้หนึ่งเครื่องเล่นถ้าใครมาทานตอนเที่ยงนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็ความพิเศษของชั้น ห้าสิบสอง นะเพื่อนๆจะเป็นหอคอยที่แบบหมุนได้อะทุกคนแบบไม่ต้องแบบฉันจะนั่งตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้เพื่อให้ได้วิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยนะเพื่อนๆโซนตรงเนี้ยมันจะหมุนได้ มันทำให้เราเห็นวิวพัทยาเนี่ย สาม ร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ แล้วก็ลืมบอกเพื่อนๆนะระยะเวลาในการทานอาหารบุฟเฟ่ต์ห้าร้อย บาทนี้นะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะ ทุกคนแล้วตอนนี้โบนั่งไปอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ มันเป็นการหมุนที่ไม่เวียนหัว เออโบก็เออมันก็แปลกเหมือนกันนะ มันอาจจะหมุนช้าๆ ค่อยๆหมุนนะคะ ก็ไม่ได้เวียนหัวใดๆนะคะ แต่วิวนี่คือโบจะเก็บรอบทั้งหมดเลยนะ จะเห็นหมดเลยนะคะ แป๊บๆนี่ก็วนมาวิวทะเลแล้วนะเพื่อนๆ คือแบบดีอะ ชิลๆเลยมันเหมือนเป็นแบบวิวหลักล้านอะไรอย่างงี้เลยนะ ทานข้าวอยู่บนหอคอยสูงๆ แล้วก็ได้เห็นมุมเมือง ทุกคนก๋วยเตี๋ยวอร่อยอะ หมดเลยอะเติม ต้องเติม คนโบว่าโบเห็นความเลิศของไอ้ที่พื้นหมุนแล้วเนี่ยนะ <laughs> คือเราอะไม่ต้องเดินรอบเพื่อไปตักของเลยเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็จะแบ่งโซนแบบคนนั่งใช่ไหมคะที่เป็นโต๊ะนั่งเนี่ยมันจะหมุน แต่ station ที่เป็นอาหารเป็นน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันไม่หมุนไง พอเวลาเราหมุนเนี่ยเราก็จะมาบรรจบของ station แต่ละ station คือเราไม่ต้องเดินไกลเพื่อนๆ เออโบก็ตอนแรกไอ้โบเพิ่งตักขนมเองนะ เอ๊ะทำไมมันน้ำวนมาวะ อ๋อเขาแบ่งเป็นสองจุดสองโซนในการหมุนนะคะ ตอนนี้โมมาถึงที่ชั้น ห้าสิบห้า แล้วนะคะทุกคน ชั้น ห้าสิบห้า เนี่ยจะเป็นชั้นที่แบบทุกคนมาดูวิวได้นะคะ ถ้าเกิดบางคนที่เขาแบบไม่ได้ทานอาหารชั้น ชั้นเมื่อกี้ที่เรามา ห้าสิบสอง ใช่ไหม ก็ซื้อบัตรซื้อ ticket มาได้นะคะ คนไทยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาท แล้วก็ต่างชาติอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ทุกคนซึ่งโบคิดว่าชั้น ห้าสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่ชั้น ห้าสิบสอง นะที่เราไปนะคะ เขาก็จะเห็นวิวแบบรอบพัทยาเลยนะคะ แต่ว่าบางคนที่เขาจะมาชั้นเนี้ยเพราะว่าอย่างที่โบบอกไงเขาไม่ได้ซื้อแพ็กเกจบุฟเฟ่อาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ขึ้นมาแบบแค่ดูวิวอย่างเดียวก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน แต่ว่าพื้นเนี่ยไม่ได้เลื่อนนะคะ ก็จะเดินนะคะ ตรงนี้ก็มีบริการกล้องให้หยอดเหรียญด้วยนะคะ สิบ บาทนะทุกคนเขาบอกว่ากล้องอันนี้นะ ห้ามส่องกล้องไปยังดวงอาทิตย์นะ เออ ไม่ได้นะ เดี๋ยวแตกนะ มั้งนะ แล้วก็จุดเมื่อกี้นะคะ ที่โบพาไปนะ ที่จะมีแบบแลกเครื่องดื่มนะ แบบพวกน้ำส้ม แบบพวกชา พวกกาแฟอะไรเงี้ยนะคะ ซื้อบัตรที่เข้ามาชั้นนี้ก็มาแลกเครื่องดื่มได้นะคะ ตอนนี้เสร็จจากชั้น ห้าสิบห้า แล้วนะคะโบกำลังจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชั้น ห้าสิบหก นะ ไปดูกันนะว่าชั้น ห้าสิบหก มีอะไรนะคะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเป็นชั้นกิจกรรมนะ ขึ้นมานะ มาเจอเครื่องเล่นแรกเลยนะคะ Tower Jump กระโดดหอนะเพื่อนๆ โบว่านี้โบไม่น่าจะเล่นได้นะเนี่ย ดูมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เดินวนมาหน่อยแล้วกันนะคะ ตรงนี้คืออะไร Speed Shutter นะคะ เป็นกระเช้าเหาะนะทุกคนนะคะ เราได้ตัวอย่างนะคะ <laughs> ขอพี่เขาถ่ายคลิปนะคะ มีพี่เขากับน้องเขาเนี่ยจะลงกระโดดหอนะ แต่โบไม่กล้านะ ก็เลยแบบขอพี่เขาถ่ายคลิปนะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้งอุปกรณ์นะคะ
ปล่อยมือเลยลูก
มานจ้า
น่ากลัวมากทุกคน พี่คะ
สูงนะ
สู้ๆนะคะพี่
สู้ครับ
สู้ค่ะ
มาแล้วครับ อันนี้ชั้นห้าสิบหก
โอเค ชั้นห้าสิบหกนะอันนี้ลอยตัวไปประมาณกี่นาทีอะคะพี่
ครับผม ต้อง
สี่สิบวิเอง แป๊บเดียวเองนะคะ
แป๊บเดียว แต่ว่าความสูงมันเนาะ
ใช่ สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับ
เดี๋ยวหนูจะเป็นกำลังใจถ่ายคลิปให้ข้างบนนี้ ขอพี่เขาถ่ายคลิปนะคะ
สู้ๆครับ
บ๊ายบาย โอ้ อุ้ยทุกคนพี่เขาเก่งมากเลยนะคะ โบดูแล้วโบยังเสียวเลยนะ ข้างบนลมแรงนิดนึงนะคะ หัวเหอไปหมดนะคะ ข้างหลังโบนะเพื่อนๆก็จะมาซื้อตั๋วซื้อ ticket ที่นี่ได้อยู่ที่เครื่องเล่นละสามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้โบมาอยู่จุดที่ชื่อว่า Sky Shutter นะคะ ก็คือเหมือนกับเรานั่งกระเช้าลงไปใช่ไหมคะพี่
ลงไปเรื่อยๆฮะ ลงช้า
อ่าลงช้าๆจะไม่น่ากลัวใช่ไหมคะ
ๆไม่ฮะ ลงเรื่อยๆครับ
อ๋อลงเรื่อยๆนะคะกรี๊ดได้นะ
ได้ครับผม
หนูกรี๊ดได้ <laughs> กำลังทำสนธิสัญญากับพี่เขาเพราะพี่เขาบอกว่าไม่น่ากลัว ถ้าน่ากลัวปุ๊บเราจะปรับพี่เขาทันที นี่เราถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนนะ เมื่อกี้คือเราต้องไปจองคิวที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาโบลงไปนะคะ ไม่ใช่พาโบลงไปดิโบลงไปคนเดียวใช่ไหมคะ โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยกำลังจะก้าว <laughs> ว้าว bye bye ทุกคนค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ แล้วโบกำลังจะลงกระเช้าแล้วนะ กี่นาทีนะคะ
ดีครับผม
สี่นาทีนะคะ บ๊ายบา
ยืนได้ครับยืนยืน
ย ยืนเหรอคะ <laughs> ไม่กล้า พี่เขาบอกว่าโบยืนได้นะคะ โบก็เลยยืนนะ ตอนนี้โบเห็นวิวแบบข้างล่างเป็นสวนน้ำนะคะ สี่นาทีนี่ต้องเก็บรายละเอียดให้หมดเลยนะ อุ้ยมันค่อนข้างที่จะโคลงเคลงนะคะ ขอนั่งดีกว่านะทุกคนโอ้ มันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่ได้จะช้าเลยนะจ๊ะ เอาจริงๆนะทุกคนโบคิดว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันหมายถึงในความรู้สึกของเรานะคะ แต่ว่าพวกแบบอุปกรณ์อะไรเงี้ยโบก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเขาน่าจะ safe มากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะโบกำลังจะลงไปเจอสวนน้ำข้างล่างนะคะ อุ้ยเป็นภาพที่ดีมากเลยนะทุกคน แล้วตอนนี้กระเช้าข้างล่างนะคะ เหมือนเขากำลังจะ สวนขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นแบบเขามีกระเช้าแบบเปล่าๆขึ้นมานะคะ นี่เห็นหรือเปล่านะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ถึงข้างล่างแล้วนะคะ มีพี่เขามารับแล้ว พี่ว่าหนูเก่งไหมคะ
เก่งครับ
เก่งมาก ขอบคุณค่ะ จุดตรงนี้นะคะจะเป็นทางออกแล้วก็ติดชายหาดเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเดินออกไปที่ชายหาดได้เลยนะ แต่ว่าโบจะพาทุกคนไปดูในโซนสวนน้ำนิดนึงนะคะมัน
เอ่อปกติสวนน้ำเนี่ยครับเราจะขายจำหน่ายบัตรคนบัตรคนละสองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นเด็กต่ำกว่าเก้าสิบเซนนี่บัตรเข้าบัตรฟรีนะครับสวนน้ำเราจะเปิดเก้าโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพัทยาปาร์คเรายังไม่มีแค่สวนน้ำนะครับจะจะมีเครื่องเล่นมีทั้งสวนสนุกและมีทั้งหอคอยด้วยนะครับและมีส่วนห้องห้องพักของโรงแรมด้วยนะครับผม
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนเขามาพักที่นี่แล้วเขาแบบว่าจะมีส่วนลดอะไรยังไงไหมคะพี่ตุ๋ย
เอ่อถ้าเป็นลูกค้าที่พักโรงแรมนะครับ
ค่ะ
เราจะแถมเอ่อบัตรเข้าสวนน้ำด้วยนะครับ
อ๋อ
เอ่อห้องพักราคาไม่แพงนะครับจะเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับ
ค่ะอ๋อ
โดยห้องพักเนี่ยจะแถมมีรวมอาหารเช้ามีบัตรสวนน้ำนะครับแล้วก็มีส่วนลดทานบุฟเฟ่ต์บนหอคอยให้นะครับ
ค่ะ อ่าส่วนลดบุฟเฟ่ต์เท่าไหร่คะพี่
ใช่ครับจะปกติห้าร้อยบาทลดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อ่าลดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเมื่อกี้โบก็มาจากข้างบนเหมือนกันแล้วก็แบบลงมากระเช้านะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวอ่ะกะว่าจะไปนั่งไอ้รถอะไรอะคะ
รถไฟโมโนเรลครับ
อ่ามันจะต้องยัง
อันนี้คนละห้าสิบบาทไม่แพงนะครับตัวนี้ก็คือตัวไฮไลท์นะครับตัวเนี้ย
โอเคค่ะ
เอ่อรอบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
จะชมบรรยากาศสวนน้ำสวนสนุกภายในโรงแรมผ่านออกไปเห็นชายหาดด้านด้านชายหาดนะครับ
โอเคค่ะพี่ตุ๋ยงั้นขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะพี่ตุ๋ยค่ะตอนนี้นะคะ
ครับผม ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
โบเดินมาที่โซนสวนน้ำนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงโบไหมนะคือลมมันแรงมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วถ้าใครจะเข้ามาเล่นสวนน้ำนะคะ ก็อยู่ที่ท่านละ สองร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเผอิญว่าโบเจอพี่ตุ๋ยอ่ะเขาเป็น manager เขาเห็นโบถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าโอเคแบบว่าลองเข้ามาถ่ายแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องเดินไปซื้อตรงแบบรถไฟโมโนเรลแล้วนะคะตอนนี้โบก็มาเก็บบรรยากาศสวนน้ำให้เพื่อนดูนะคะสวนน้ำที่นี่นะเขาก็จะแยกโซนผู้ใหญ่กับเด็กนะคะ คือไม่ต้องกลัวอันตรายเลยนะคะสระเด็กก็จะแบบตื้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีสไลเดอร์นะเมื่อกี้ที่โบไปถ่ายเพื่อนดูนะคะ ทุกคนที่นี่แบบมีความสุขมากๆเลยแบบไม่กลัวร้อนเลยนะคะโซนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเด็กๆนะคะ ทุกคนแต่จริงๆผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาเล่นเนี่ยก็ซื้อเครื่องเล่นละ ห้าสิบ บาทได้นะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบขึ้นมาที่โมโนเรลนะคะเขาบอกว่าเป็นรถไฟที่แบบเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าวิวมันมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปพร้อมกับโบเลยนะ ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อแบบ ticket ข้างล่างนะคะแล้วตอนนี้ร้อนมากทุกคนแบบแนะนำนะ หลังสี่โมงห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยค่อยมากันเลยนะคะ วิวตรงนี้ดีมากเลยนะคะทุกคนโอ้เราจะเห็นทะเลนะคะ แต่หัวหนูเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นหาดจอมเทียนหรือเปล่าเอ่ย คิดว่าใช่นะคะ ดีมากเลยอ่ะ ตรงฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นหาดนะคะ พอตรงฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นสวนน้ำนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ขยับมาแล้วจะเห็นเป็นสวนน้ำนะ บรรยากาศดีมาก ห้าสิบบาทนี่คุ้มเลยนะคะ สวนน้ำตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำเดียวกันที่โบพาเพื่อนๆมาตอนแรกนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโบก็พาทุกคนไปทุกโซนทุกส่วนของพัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ร้อนมาก เอาเป็นว่าโบเป็นตัวอย่างให้ทุกคนอย่ามาเวลานี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมาเย็นๆก็ได้นะ สี่ห้าโมงอะไรอย่างเงี้ยให้แบบแดดร่มลมตกหน่อยนะคะ จะได้เล่นทุกส่วนแบบมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะงั้นสำหรับวันนี้นะคะ พอเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนเราต้องแยกย้ายแล้วนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Boe Hope So ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าโบพาไปไหนนะ เพื่อนๆต้องติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย